ส่งกำลังใจให้แนวหน้าเขาหน่อยเขาทำงานหนักทหารผู้กล้าของเรารวมไปถึงพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนเนี่ยนะคะมีที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ อืม
หมอลำท่านหนึ่ง โชว์ลูกคอร้องหมอลำปลอบใจชาวบ้านในขอฟังก่อนก่อนจะเฉลยว่าเขาเป็นใครปลอมตัวมาค่ะ วันหลังไม่ให้ใส่นะชุดลายพรางอ่ะ บอกว่าโอ้
ก็รู้เลยเขาไม่ได้ปลอม
จะบอกว่า พันโทปลอมตัวมาไม่ได้ปลอม
เออ ไม่ได้ปลอมรู้เลย
รู้เลย
คุณพี่ทหาร
พันโทมนิตร่วมรถ
ค่ะ
รองหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดค่ะโชว์ลูกคอแบบหลายชั้น
อืม
มีหลายชั้นจริงๆแล้วมีลีลาเป็นไงเข้าถึง
เขาดึง
เข้าใจเข้าถึงพัฒนานะหมอลำคนนี้สร้างความบันเทิงให้กับชาวบ้านที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวชาวบ้านก็
ใช่
ก็ได้รับความบันเทิงแล้วก็ entertain กันวนไปนะคะเป็นหางเครื่องบ้างอะไรบ้างสนุกสนานนอกจากนี้ก็มีการแสดงหมอลำพื้นบ้านอีสาน
ค่ะ ค่ะ
สมมุติตัวผู้พันเนี่ยเป็นพระเอกอ๋อ
อ๋อ เป็นพระเอก แล้วนางเอกก็คือคุณพี่เสื้อส้มนี้
ทั้งชีวิตที่ผ่านมาคือรอวันนี้วันที่ได้เป็นพระเอก
เนี่ยเหรอ คุณหมายถึงใคร หมายถึงพระเอกหรือนางเอกข้างล่าง
โอ้ยโอ้ย
ที่เขารอวันนี้อยู่
ทั้งคู่ไหมเออสาวแก่แม่ไม้ในศูนย์พักพิงนี่ยื้อแย่ง
เอ อ อยู่เย็น
อยากจะเป็นนางเอกประกบคู่กับผู้พัน
อืม น่ารักเนาะเนี่ยมีชงมีชุดให้พร้อม
นี่
ชุดนี่คือเขาเตรียมมาเองหรือชาวบ้านเตรียมให้
จะบอกว่าอันนี้คือ
พร้อมนะ
part หนึ่งแบบเน้น entertain อีก part หนึ่งบางศูนย์ก็จะมี
ค่ะ
feel แบบตำหมากให้กันและกัน
อ๋อเห็นอยู่
คน คนที่ยังเคี้ยวได้เคี้ยวไปคนที่เคี้ยวไม่ไหวเดี๋ยวอีกคนช่วยตำให้
ช่วย ช่วยห่อ ช่วยอะไรช่วยเตรียม
เออสมาคมตำหมาก <laughs> อะไรแบบเนี้ย
ช่วยได้เยอะนะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุเนี่ย เขาบอกเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ย บางทีฉันเนี่ยต้องเคี้ยวหมากวันหนึ่งสี่ห้ารอบ แต่พอมาอยู่ที่ศูนย์น่ะ ไม่มีอ่ะ มันเหมือนมันขาดหายไปในชีวิตน่ะ
แล้วบางคนเตรียมตัวได้ทันในวินาทีนั้นที่ต้องรีบออกมา
เออ
ของสำคัญลืมไม่ได้คือเซ็ตเคี่ยนหมากเออแล้วพอได้เอามาได้แบ่งปันให้คนอื่นเพราะคนอื่นเขาหยิบมาไม่ทัน
ตะกร้าหมากใช่ไหม เออ น่าใช่ แล้วก็ช่วยคลายเครียดได้จริงๆอันเนี้ยเนาะก็เป็นแนวหน้าที่ทำให้เราแบบนึกภาพจินตนาการตอนเขาออกไปแบบปะทะไปสู้รบไม่ออกเลยนะพอเขามาร้องหมอลำก็ได้เห็นเนาะว่าเป็นทุกอย่างให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆเนาะพี่ทหารไทยเออ
ให้กำลังใจทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ น่ารักจังเลย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ